ว้าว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 
นี่เหมือนสัตว์ประหลาดตัว
ไม่ใช่
เหมือนค้างคาว
วัน วันก่อนนะผมไปซื้อไปไปดูไอโชว์รูมไอโตโยต้าเนี่ยนะครับแล้วรถมันเป็นสิบหกวาล์วใช่ไหม
สิบหกวาล์ว
เออแล้วไอ้พริตตี้หน้าร้านมันก็บอกว่ามันเข้าไปถึงเดินครับบอกว้าวว้าวว้าวสิบหกผมบอกว้าวอะไรบอกสิบหกเห็นมันนับแล้วยังสิบหกเป็นสิบหกวาล์ว
เขาตอแหล
เอ
จริงๆสิบหกวาล์ว
อนี่คือ marketing แบบ experience
สิบหกวาล์วก็ไม่ใช่
ฮะ
สิ่งนวัตกรรม innovation ใหม่
ไม่มัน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 ไม่ใช่สิ่งใหม่แต่เขาทำให้แตกต่างโดยการที่เอาพริตตี้มาร้องว้าวว้าวว้าวหน้ารถสิบหกครั้งไง
สิ่งนี้ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่
นี่น่าจะถูกใจคุณเปียกนะ
กสิกรคอนโด
เอ
ไอติมพวกนี้ล้วน wow marketing หมดแต่ว่า
อ อ่า
marketing ที่อาจารย์ Peter Gan เตรียมมาให้คุณผู้ชมเนี่ยคืออะไรนะ
อ่า คือ iPhone ห้า
iPhone ก็มีว้าวเหรอ
ว้าว ว้าวตรงที่ว่า iPhone เนี่ยนะครับมีวิธีลูกล่อลูกชนใหม่แล้วนะในการสกัดจุดคู่แข่งขันคือ Samsung นะครับโดยการปล่อยข่าวลือออกมาเป็นระยะยาวเลยว่า iPhone ห้า กำลังจะออกแล้วเพื่อหยุดยั้งไอการขายของ Galaxy สาม
อันนี้ที่เคยเป็นข่าวมามันใช่ con เอ่อ conspiracy theory ป่ะ
ใช่ นะครับ
ไหนเล่าให้คุณผู้ฟังฟังซิว่าเป็นมันยังไง
คือเขาปล่อยข่าวหลุดว่า iPhone เนี่ยนะฮะหน้าตาของตัวมันจะเป็นยังไงปล่อยข่าวหลุดหลุดออกมาแบบตอนแรกเป็นข้อมูลเฉยๆทำให้คนเบรกการซื้อ นะครับคนเบรกการซื้อเลยแล้วก็รอ iPhone ห้า นะครับทีนี้ประเด็นถ้าออกมาแล้วไม่ได้เรื่องเนี่ย คนจะผิดหวังใช่ไหม
แล้วมันได้เรื่องหรือมันไม่ได้เรื่อง
มันได้เรื่องเพราะว่าการปล่อยเนี่ยเขาปล่อยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของข่าวเท่านั้นเองเขาโฮตัวนั้นเพราะว่าการผลิตของ iPhone ห้า ทั้งหมดคือผลิตเฉพาะฮาร์ดแวร์ที่เกิดขึ้นที่เซินเจิ้น
ทำไมอาจารย์ไม่คิดว่าพนักงานที่ผลิตตัว Apple ชาวจีน นะครับถูก เหมือนถูกสั่งว่าให้ออกมาพูดเรื่องนี้
ก็ประมาณนั้นแหละนั่นคือวางแผนซ้อนคือไม่ได้บังคับหรือตามตรวจปั๊บมันก็โดยธรรมชาติเพราะว่าเกิดเกิดออกการกฎบังคับเนี่ยนะเกิดปั๊บก็มันก็ต้องมีการเอาผิดพนักงานใช่ไหมครับ
แล้วพอมีการเอาผิดพนักงานปุ๊บก็เลยกลายเป็นเหมือน
เรื่องเป็นเรื่องวุ่นวายเออใช่ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้ทำเรื่องนี้ให้เป็นเรื่องใหญ่โตนะเพียงแต่บอกว่าเฮ้ยอย่าไปบอกนะแค่นี้พอนะอย่าไปบอกแค่คำว่าอย่าไปบอกแค่นี้มันก็เหลือเฟือแล้วที่จะทำให้เกิด
สคริปต์อะไรบางอย่าง
wow marketing
มันเล่นกับสันดานดิบของมนุษย์เนอะทีนี้พอ
อืม
สิบสี่ September นี่นะครับสิบกันยายนเนี่ย
สิบสอง
สิบสองอ่ะออกพอออกมาถึงปุ๊บเนี่ย
อืม อืม
หน้าตาเหมือนมันเหมือนที่บอกว่า
เหมือนเหมือนเพียงแต่ว่าข้อแตกต่างคือไอ้ตรงที่คนที่เซินเจิ้นไม่สามารถบอกได้ว่าแอปพลิเคชันเป็นอะไรบ้างเป็นเพียงแต่การคาดเดา นะครับเขาต้องส่ง iPhone ทั้งหมดกลับไปที่อเมริกาแล้วตัวอเมริกาจะเป็นคนโหลดไอ้ซอฟต์แวร์ทั้งหมดลงไปเองอันนี้เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากเพราะว่า fact ก็คือว่าในโลกของปัจจุบันเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องผลิตอะไรทุกอย่าง นะครับในการที่เราจะต้องจ้างคนอื่นผลิตแล้ว โอ อี เอ็ม ออกไปนะฮะเราก็ subcontract ให้โรงงานโน้นโรงงานนี้เป็นคนผลิตใช่ไหมครับแต่เราต้องวางระวังว่าเราเป็นตัวแม่ของมันใช่ไหมครับอย่าปล่อยซะมันทุกอย่างและเก็บบางอย่างไว้เป็นตัวสำคัญไว้ให้เราเป็นคนจัดการเอง
พูดง่ายคือ subcontract ต่างๆเนี่ย ต้องทำงานกับตัวแม่อย่างอย่าง
ถูกต้อง
อย่างมีระเบียบวินัยด้วย
อ่ะยกตัวอย่างนะครับ พวกเครื่องดื่มต่างๆ ไม่ว่าชูกำลังหรือไม่ชูกำลังหัวน้ำดำหรือไม่ดำเนี่ยนะ
ปลุกความเป็นชายไม่ปลุกความเป็นชาย
อ่าไอ้พวกนี้เขาเก็บคำว่าหัวเชื้อไว้ตลอดเขาปล่อยให้โรงงานอื่นๆเนี่ยผลิตอะไรก็ได้ แต่ตัวหัวเชื้อเนี่ยเขาจะเก็บไว้
แต่
นะฮะเหมือนกับความเป็นพ่อพันธุ์ของคุณเนี่ยคุณก็ไม่ปล่อยใช่ไหม
หัวเชื้อ หัวเชื้อเรา หัวเชื้อเราสองคนยัง
คุณอาจจะให้คนอื่นเขาก๊อปปี้ยังไงบ้างแต่เชื้อคุณจะปล่อยไหม
เชื้ออาจารย์ปล่อยยัง
ปล่อยไม่ได้ เดี๋ยวมีคนเหมือนผม แต่ของคุณอย่าปล่อยนะ เดือดร้อนกับผมปล่อยอีก เออ พอแล้ว <laughs>